เออก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม HaNa Kung นะสำหรับวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม FIFA ในหนึ่งจุดโทษกับพี่ชิโร่นะอืม ก็คลิปนี้ที่ผมอยากจะบอกก็คือคลิปนี้เป็นคลิปที่ผมอัดกับพี่ชิโร่สั้นๆนะแค่ยิงจุดโทษกันไม่ได้อัดแบบตอนแข่งกันเพราะตอนแข่งกันแล้วก็ อืมยิงจุดโทษก็ไม่ได้แข่งอะไรกันมากก็คือเออปรับให้มันยิงจุดโทษแล้วก็ปล่อยพอเริ่มเกมมาก็ปล่อยศูนย์ศูนย์ไปเลยศูนย์ศูนย์จนจบเกมแล้วจะได้ยิงจุดโทษกันก็คือ เอ เอฟ เค นะครับอืมผมเลยไม่ได้อัดไว้นะก็ เป็นคลิปยิงจุดโทษหนึ่งหนึ่งกับพี่ชิโร่ แต่จริงๆผมก็เออเล่นเล่นหนึ่งหนึ่งจุดโทษกับพี่ชิโร่ไปสามตาแหละแต่ผมมาอัดตาที่สามนะอืมแล้วก็ อยากให้รู้ไว้นะครับฟีฟ่าเป็นเกมตลก <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับไปครับ <laughs> พี่ชิโร่พี่ดูตัวมันดาวอากาศนะ
และเกมนี้ก็ทดเวลาไม่เยอะนะครับ
<laughs> กอลัมพี่กอลัม
แค่นาทีเดียวครับ
คอลัมน์ <laughs>
<laughs> มายิงยิงยิงจุดโทษพี่ชิโร่
อัดคลิปไว้เหรอเนี่ย
อ่านแล้วอ่านแล้ว
ก็จะยิงโทษกับ Shiro Kung
<laughs> เฮ้ยเฮ้ย แล้วสองตาแล้วผมผมชนะสองตาติดเลยนะครับ
เออ
เนี่ยพี่พี่พี่โหลชนะผมไม่ได้แล้วผมชนะพี่สองตาติดแล้วนะพี่ไม่เลิกตัวพี่
แม่ง เลิกแล้วเลิกแล้วดึงจังหวะอยู่ก็รอให้เวลาหมดไป
โอ้
โตยืนดึงจังหวะอยู่ก็บอกแล้ว
โอ้คุณคุณจะดึงจังหวะกลางคลิปไม่ได้แล้วครับ
ครับ จุดโทษคนแรกขยับมาแล้วครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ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 โย
เดี๋ยวคริสเตียโนโรนัลโด
เฮ้ยเฮ้ย เอ้ยโอ้
เอาเรียบร้อยดีครับคริ
ก็
เอ้
สเตี
เรียบร้อยครับ
ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยโดนยิงเข้าแล้วว่ะเฮ้ย
ยโนโรนัลโด อย่างเอ้ย
ห่างไม่
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
เป็นประตูครับ
มามามา
บรูโน่เฟอร์นันเดส ทำอาหารจุดโทษบรูโน่
เฮ้ย
เฟอร์นันเดสโอ้โห
เอ้ยปัดได้อะปัดได้
เซฟได้อย่างเหลือเชื่อจริงๆนะครับ
แม่งโดเฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ชนคานครับบอลกลับ
เข้า
เอาไอ้เหี้ย
ออกมาอีกครับ โอ้โหเป็นประตูที่สวยงามเลยครับ
เฮ้ย อ
โอ้แล้วดูนะครับ
ี
เอา
เขาเซฟลูกนี้ได้ยังไงครับ
เฮ้ยเหนียวอ่ะลูกคอลิ้นเหนียวเฮ้ย
แล้ว ตัดตรงนะครับ ไม่น่าจะมั่นใจอะไรได้เลยเลยครับ
เฮ้ยเฮ้ย
เข้าไปตรงกลางประตูเลยนะครับเรียบร้อยครับเอาละครับถือว่าเขาแบกรับความ
เอา เหี้ยละ เหี้ยละ
เอ้ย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 เอ้
กดดันไว้ทั้งหมดแล้วนะครับ
เออ
ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
คนสังหารจุดโทษลูก
โดอ้วนโดอ้วนแล้วเข้า
เอ้ยเฮ้ยโดน
นี้
โดอ้วน
เซฟได้เหลือเชื่อนะครับปัดแล้วบอลไปช้นเสาไปครับ
โอ
ลูกนี้น่าจะเป็นประตูครับโอ้โหทำลูกสามประตูเซฟได้ไม่น่าเชื่อครับ
เอ้ยผมชนะสามรอบติดแล้ว
เอ้ย
ดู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 โดอ้วนยิงฮึบปัด เฮ้ยไฮเอ้ยมีมีมีไฮไลท์จุดโทษว่ะ
แม่งปัดเลย มีเหรอ
เออแต่แต่ของประตูที่ของประตูผมตอนปัดตอนปัดโดอ้วน
เอา ของไม่ของพี่ไม่มีอะดิ
เซฟได้เหลือเชื่อนะครับปัดแล้วบอลไปชนเสาไปครับลูกนี้น่าจะเป็นประตูครับ
เดี๋ยวนึง
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปดวลจุดโทษโดยพี่ชิโร่เป็นคลิปสั้นๆนะอืม ก็เออความจริงก็อัดไว้ขำๆเล่นๆนะครับอืมอัดกับพี่ชิโร่ไว้ขำๆเล่นๆก็เป็นคลิปสั้นๆดวลจุดโทษพี่ชิโร่แล้วก็ฟีฟ่ามาเกมตลกก็คือ เออตอน เอ เอฟ เค กันอยู่อะอยู่ๆผมก็เห็นแบบตัวตัวตัวผมอยู่ๆมันก็มันก็เดาอากาศ โอเคนะครับก็เออสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าใครชอบใจแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะอืมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบายครับ